เรียนรู้เคล็ดลับการทำขนมหวานอันแสนอร่อย อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของสมุนไพรใบชะคราม รสชาติที่เข้มข้นของถั่วดำ และน้ำตาลมะพร้าว ที่หอมหวานคุ้งไปทั่วทั้งปาก กิจกรรมการทำขนมต้มสมุนไพรใบชะครามนี้ ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับการทำขนมต้มสมุนไพรใบชะครามเท่านั้น แต่ยังได้เรียนรู้เคล็ดลับเกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรมอันยาวนานของขนมไทย ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น สมกับเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านอาหารอย่างแท้จริง ร่วมกันดื่มด่ำไปกับมรดกทางวัฒนธรรมของขนมไทยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของบ้านดอนใน ขนมต้มสมุนไพรใบชะคราม เป็นขนมพื้นบ้านที่ทำจากแป้งข้าวเหนียว มะพร้าวขูด น้ำตาลมะพร้าว ถั่วดำ เกลือ ใบเตย และใบชะคราม ที่ให้รสชาติหอมหวาน กลมกล่อม กลิ่นหอมของใบชะคราม ช่วยเพิ่มความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์ ให้กับขนมต้มได้เป็นอย่างดี แตกต่างจากขนมต้มที่ได้พบเห็นทั่วไป ขนมต้มสมุนไพรใบชะคราม เป็นขนมที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น จึงเปรียบเสมือนตัวแทนของวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของชุมชนบ้านดอนในก็ว่าได้ หากคุณมีโอกาสได้มาเที่ยวชุมชนบ้านดอนใน จังหวัดเพชรบุรี อย่าลืมเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำและลองชิมขนมต้มสมุนไพรใบชะคราม ขนมพื้นบ้านอันแสนอร่อย ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้แล้วที่นี่ ชุมชนบ้านดอนใน